นี่กาแฟ Vietnamese coffee คนนี้ก็เริ่มขายแล้วว่าแบบจะเข้าไหมเฝอเป็ดเฝอเป็ด ก็เหมือนไทยปะ
เข้าฟรีไปเลย
อย่างนี้ก็เป็นปอดของเวียดนามแล้วกดอ
ถ้ามาแถว Old Quarter เนี่ยนะต้องเป็นหนึ่งในร้านที่ควรจะมา
Day สอง Hanoi trip ตอนนี้เราอยู่ที่ Old Quarter เดี๋ยวเราไปหาข้าวเช้ากินกัน ร้านชื่อ The Hanoi Cafe ก็สั่งสักอันมากินกันวะนี่
ขายตลาด
เนี่ยพวกเนี้ยบัน
ไง brunch แต่ว่า brunch เวียดนามปะลองดู เอาอ่ะเอาอ่ะ table นั้นไง
อ๋อ
เอ้ coffee ที่นี่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นก็ไม่แพงเฝอแบบไอ้ลิงเลยอะแต่
ประมาณ
โอ้
เป็นเป็ด
เฝอเป็ดเฝอเป็ด ว้าว
And here is uh, egg coffee and uh, Arabica tea.
ว้าว So now we wait, right?
Uh, finish. Uh, you put the coffee on the here and uh, condensed milk on the top.
Condense. Thank you.
And uh, please wait for another spoon because uh, you need to mix this.
อ่าโอเค Thank you. เป็น toast อันนี้ egg coffee มัน thick มากเลยว่ะดูดิอุ้ยขอบคุณครับ foamy มันต้องกินผ่านช้อนปะ
แล้วข้างล่างก็เป็นกาแฟแบบเข้มๆนิดนึง
อันนี้กูคนนะ
อืม ก็ขัดหวานหวานคาราเมล
ว่ารสชาติเนี่ยเออหวานหวานคาราเมล ไข่ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น
ไม่รู้เลยถ้าไม่บอกอาจจะไม่รู้ก็ได้
เออ
มันเป็นแค่เหมือนครีมครีมปะ
ใช่
อร่อย
อยู่นู่นนะ
อันนี้เฟอ ผมครับ
เอาปะมะนาว
ลองกินเปล่าๆก่อน อืม ซุปอร่อยอ่ะอืมอร่อยนะ
ก็น้ำซุปคล้ายๆเฝอบ้านเรา
หรอ ไม่รู้ไง เราใส่
มันก็ใส่แค่ที่อยากกินมั้ง
เราใส่ตาม recommend แต่ว่า
หมดเลยหมด
ใส่
เขา
เลย
หมดเลยเหรอ
จัด portion มาแล้วก็ใส่เต็มที่เลย
หมดเลยหมดเลย
ใส่ประมาณนี้ครึ่งหนึ่ง
เหลืออยู่ในนี้ต้องคนปะ
อ่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แยกชั้นแล้วเป็นอย่างนี้เลย
ว่าใส่มะนาวอร่อยเว้ย
อ๋อเออว่ะมันก็ fresh ขึ้น แล้วซอสอะมึงตักแล้วก็คนอ่ะอ๋อใส่ในซุปนะ ซอสแดงเขามีซอสแดง ใส่ไปในชิ้น ตอนนี้กูว่าแบบไม่ใส่อะไรเลยก็อร่อยเปิดละกูกูชอบแบบไม่ใส่อะไรเลย กูว่าเรากินผิด
ไม่ไม่ไม่
มันต้องซดเว้ยข้างบนกินข้างบนแล้วก็ซด
คนแล้วก็ซด
คือข้างใต้มันก็คือทำอย่างเนี้ยแบบเป็น Vietnamese coffee อ่ะนี่กาแฟ Vietnamese coffee บิ coffee อ่ะพวก Vietnamese มัน coffee มันเหมือนแบบกาแฟ drip เว้ยแบบมันจะไม่ไม่ไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้น
ก็ instant ก็ถ้าเป็น
เป็นในครับ เรตติ้งร้านนี้หน่อย
ว่าร้านดีอยู่นะราคาก็ไม่แพง
May I? Can I have it?
Yeah, sure.
สามร้อยบาทโดยประมาณ
พอๆกับไทยนะ เพราะว่ากาแฟก็แปดสิบแปดสิบ
ถ้าไทยแบบร้านดีๆอ่ะมันจะแพงนะมันเป็นร้อยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปกันแล้ว ก็สำหรับร้านนี้เป้ว่าโอเคก็อร่อยดี Thank you.
Thank you so much. Bye.
Bye. ก็ร้านเนี้ยเป้ชอบคือร้านเนี้ยทำมาเพื่อรองรับฝรั่ง ซึ่งเป้เข้าใจว่าราคาก็คงจะ add จากปกตินิดนึง ร้านเนี้ยเฝอขายอยู่ที่ แปดสิบเค โดยรวมดีเป้ว่าดีเลย แนะนำครับ เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปกันละอ๋อ เดี๋ยวดิ กี่เหรียญสามหมื่นให้มันเป็นแบบปั่นปะวะ
ไม่รู้มันเหมือน egg coffee แล้วแบบ ข้างล่างคืออะไรสักอย่างไม่รู้
หวาน
หวาน แม่งไม่ใช่ลาเต้อะ
ดูดไม่ขึ้นด้วย
กูบอก no sweet เลยนะกูยกมือกากบาทให้แม่งเลยแม่งฟังไม่รู้เรื่องทำไมวะ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
นี่หวานเหรอ ก็หวานอยู่
หวานเจี๊ยบเลย
เพราะว่าแม่งฟังไม่รู้เรื่อง
Reaction มันคืออะไรวะ <laughs> Reaction เปิดดูดิมันเป็นน้ำเปล่าวะ ข้างในเป็นอะไรคาปูเราไปไหนต่อ เฮ้ยซื้อป่ะซื้อป่ะ
ทำแอคไอ้สัตว์เสียเวลากูต้องนั่งรอ
เฮ้ยเนี่ยรถไฟฟรีก็ฟรีไม่ต้องไปจ่ายค่าคาเฟ่ไงสรุปคาเฟ่รถไฟรีวิวว่าไม่ต้องจ่ายตังค์แต่ว่าเดินมาเจอสถานีก็พอรถไฟกาแฟอ่ะเป้อะดูรีวิวมาแล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าเออมันเป็นสถานที่ที่แบบหลอก
ไปดูดิ
tourist อะไรเงี้ยเหมือนเมื่อกี้เขาจะเดินเข้าแล้วก็โดนกั้นคนนี้กั้น ก็เป็นประมาณนี้เนี่ยเนี่ยขายขายแล้ว คนเนี้ยคนนี้ก็เริ่มขายแล้วว่าแบบจะเข้าไหมแต่เขาพาเข้าก็ประมาณนี้แหละ กินไหมกินไหม เฮ้ย เค เอฟ ซี ป่ะเอาไปดูไปดูไปดูไป เฮ้ยเวียดเวียดนาม เค เอฟ ซี ซื้อแบบแบ่งๆกันได้ป่ะเฮ้ยน่ากินอยู่นะ
อยากได้แบบ
ก็ข้าวอันนี้ป่ะนันบันสปาเกตตี้ที่ไทยไม่มี
มีจานเดียวล่ะสปาเกตตี้อ่ะ
อันนี้ข้าว
เท่านี้แม่งแบบนี่นี่ดูคุ้มสุดแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้ข้าวอันใหม่ เฮ้ยอันนี้ไม่มีในไทย นี่สปาเกตตี้แล้วก็ซอยที่นี่เป็นอย่างนี้เหมือนซอสมันต่างกันเว้ยลองกินกัน
อันนี้ที่ไหน
อันนี้หน้าเขาจะเล็กๆหน่อยมันไม่ได้เรียวขนาดนั้น
ร้อนนะ
มันจะเรียวกว่านั้นวะ
ซอสมะเขือมันก็แบบติดเปรี้ยวเหมือนวันแรกที่เรากินลูกชิ้น
แต่ให้อะไรวะ
ก็เหมือนไทยป่ะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่
แต่มันแห้งไปหน่อยนะแบบไม่ค่อยมีรสชาติ
ดูไม่ออกเลยว่า ไม่เข้าแล้วร้านแบบเนี้ยเวอร์ไหม
อันนี้เหมือน Cheddar Grill อ่ะไอเมนูเนี่ย พวกเชฟตะกิวเขามาดูงาน เค เอฟ ซี ที่นี่เว้ย
สปาเกตตี้
ไก่เป็นไงวะ
ไม่เอาหนังไก่
ไม่กินเส้นแล้วกูนึกถึงแบบสยามสเต็ก
ลอง มันจะมีร้านอาหารไทย
อันนี้คือไม่ไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่ไม่ได้ปะไม่แนะนำ
ไม่อร่อย ไม่แนะนำเลย
ไม่แนะนำ
ก็ดูดูที่แบบ ดูหลักฐานการกิน
ไม่ค่อยแนะนำไม่แนะนำ
ไม่แนะนำไม่แนะน
ไม่คล้ายๆ
เนี่ยมันต้องเดินอ้อมนิดหนึ่ง
ได้ติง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 ตังตังตังติงติงติงอะเอาไป
ไม่ใช่อย่างเงี้ยเหรอเออไม่รู้ไม่เคย
ไม่ค่อยได้ดูเว้ย
เฮ้ยแต่เต้นไม่เป็นโชว์ดิโชว์ดิลิง เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่
ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Temple of Literature เหรอ
มันคือมหาลัยแห่งแรกใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มหาลัยแห่งแรกของเวียดนาม
เป็นมหาลัยแห่งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งศูนย์เจ็ดหก จนถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า จนกระทั่งในปี หนึ่งแปดศูนย์สามเนี่ยก็ย้ายเขาเรียกว่าย้าย campus หรือย้าย academy ไปอยู่ที่อีกเมืองหนึ่งเนาะ
อ่า
โอเคประมาณนี้กันกล้องไปดูกันหน่อยว่าเป็นยังมีที่จำหน่ายตั๋วเนาะไปดูว่าเสียคนละเท่าไหร่
เข้าไปข้างใน
มีส่วนต่างไหมระหว่างคนท้องถิ่นกับคนต่างชาติ
เราจะ entry ตรงนี้ แล้วก็ซื้อ ticket ตรงเข้ามามันจะอยู่ซ้ายมือ นี่อันนี้ภาษาเป็นภาษาเวียดนาม แล้วก็มีภาษาอังกฤษเป็นเด็กหรือคนเวียดนามอ่ะจะเสียสามหมื่นห้า adult ก็จะเสียประมาณเจ็ดหมื่น
ที่ผู้คุณภาพหนักขึ้นหน่อยหรือว่าเด็กที่ต่ำกว่าสิบหกเออนี้คือจะเข้าฟรีไปเลยครับผม
โอเคอันนี้ ticket มันจะเป็นแบบ คิว อาร์ code เฉยๆ เดี๋ยวไอ้ลิงไปสแกนดู audio tour กันเผื่อเราจะได้ฟังประวัติศาสตร์กัน
คือมันจะเป็นแบบหลายๆอันนะแล้วแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะต้องเสียตังค์ขึ้นไปเรื่อย
ใช่เหรอ
ห้าหมื่นคือได้หมด
อ๋อ
คือเราต้องจ่ายเพิ่มเพื่อ audio tour ถูกป่ะ
เออ
คือปกติที่อื่นมันก็เสียอยู่แล้วแหละ ไปไปเข้าไปข้างในเถอะเออ เข้ามาละ เราจะพาไปดูอะไรดีวะ
ประตูเนี่ยมัน represent ในแบบ Scholar Passing Examination
อ่า
คือเหมือนกับแบบไอ้พวกแบบการศึกษาแล้วพอเดินผ่านก็แบบ turning into the dragon
เชี่ยโคตรได้
<laughs> ไม่รู้เหี้ยมั่ว
เท่จัง
เฟิร์สมันไม่ใช่ dead ปะมันไม่มี dead แค่ว่าคือไอ้แท่งมันเหมือนหลุมศพอะแต่ว่าแบบเออไว้จารึกวันเกิดของกษัตริย์แต่ละคน
งั้นเดี๋ยวข้อมูลค่อนข้างมั่วว่าเราอ่านแล้วแบบมันไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเป้ถ่ายบรรยากาศที่นี่ให้ดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง อันนี้ มังกรสองตัวประชันกันเป็นเรื่องของโชคลาภ ก็พระอาทิตย์ป่ะ เมื่อกี้ฟังมาว่าไอ้บอนไซที่เนี่ย มีอายุราวๆสามร้อยปีไม่รู้ไกด์โมหรือเปล่า ได้ยินแบบผ่านๆไอ้ต้นนี้ นี้ นี้ อย่างนี้ก็เป็นปอดของเวียดนามแล้ว ใหญ่มาก สวยนะ สวยมาก ถ้าเป็นพวกแบบอินถาปัดมันน่าจะชอบเลย เฮ้ยมันเป็นงานมือเว้ย มันโคตรสวย โรงเรียนสำหรับแสงสว่างของประเทศ จบแล้วกับมหาลัยแห่งแรกของเวียดนาม เรามาที่สุสานโฮจิมินห์ฮะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ที่เก็บอ่าร่างของท่านผู้นำคนสำคัญของประเทศเวียดนามก็คือคุณโฮจิมินห์นะครับผม
เหมือนว่าวันนี้เรามาสายเลยไม่สามารถเข้าได้ก็เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลย ร้านร้านป้าย นี่คือเราไม่ต้องไป train street เลยไม่ต้องจ่ายตังค่าเข้าคาเฟ่อะเพราะแม่งแบบเป็นอย่างนี้เลย ประหยัดไปเยอะเลย เพราะตอนแรกดูรีวิวมันต้องจ่ายตังค่าเข้า แต่นี้เรามาแบบไม่ต้องจ่ายถ่ายได้เลยไปเดี๋ยวไปถ่ายกันเราเดินต่อมาอีกหน่อย มันจะเป็นแบบทางเนี้ย รถไฟยาวๆเลย ถ่ายฟรี ไม่ต้องไปคาเฟ่เลย ประหยัดจัดเดี๋ยวเดี๋ยวเราแปะลิงก์ให้ว่าแบบมันอยู่ตรงไหน ลัคกี้เจอที่นี่ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ให้ครับ โอ้โหโคตรเยอะ ไปกินกัน มีขนมปังด้วย เราสั่งอะไรมาบ้างเชียร์ไป วู้วู้วู้
บอสขอมะนาวดิแบ่งกัน
เยี่ยแดกก่อน
ไส้กรอก
การมายองอ่ะใช่
จ้ะ
อร่อยเลยอ่ะสั่งเพิ่มได้ไหมสามไม้
เออไส้เยอะมากอ่ะ อร่อยดีนะกินแล้วรีวิวให้หน่อย
ไปเลย
อร่อยอร่อย
ไส้ไก่ไส้หมูอะไรเงี้ยข้างใน
อร่อยซี่
อร่อยเลยจิ้มซอสแล้ว perfect เลย ผักประเทศนี้โคตรอร่อยเลย เอาผักเพิ่มได้ปะ
ต้องทางไปโอ้โหไม่
หมูก็อร่อย
อร่อยเลยอ่ะ
อยากได้ผักอ่ะ
ในเยอะ
หมูห้าไก่ห้าไปเลย
นี่นี่ซอสอย่างเงี้ย
นี้สอง
โคตรอร่อย เดี๋ยวดูบรรยากาศ นี่ถนน
เยี่ยมครับอร่อยขายคืนแล้ว
กินของอร่อยแล้ว happy เลย ไส้กรอก อร่อยว่ะ บรรยากาศแม่งโคตรเวียดนามเลย กินแบบ แล้วก็กินอยู่
เมื่อวานกินเบียร์ก็ตรงนี้แล้วก็มอไซค์เฉียวเฉียวเฉียว
ไส้กรอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยไก่กูหายไปแล้ว
ห้าห้าบาท
พอแล้วปะ
ปิดหมอที่บันหมี่อันนี้เขาเป็นแบบ อบเตาถ่านด้วยเว้ย บันหมี่บันหมี่
ขอข้ามขอข้าม
บีบซอส
ขอข้าม
หมดเลยหมดเลย
หมดเลยหมดเลยหมดเลย เฮ้ยเล็กปะ
มันไม่คิดจะพัฒนา
ไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
ร้านนี้อร่อยมาก แนะนำแนะนำร้านนี้เลย ไหนลิงปิดคลิปลิงปิดคลิป
ถ้ามาแถวฝั่ง Old Quarter เนี่ยนะต้องต้องเป็นหนึ่งในร้านที่ควรจะมา
จริง
ไม่ได้มีไม่เคยเห็นในรีวิวนะแต่พวกเราลองกันมาเองแล้วคิดว่าควรครับผม
ฝากกดไลค์
กดติดตามและกด subscribe
นี่ เอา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  อันนี้เป็น long take แบบเก็บคลิปเล่น
มาเอาออกมาพิสูจน์
ๆไปกินหน่อย
ให้กูมึงมากินที่เหลือกูตัก
เกรงใจอ่ะ
เยอะ
มึงต้องเกรงใจอ่ะเกรงใจดีมากเพื่อนมาเที่ยว enjoy หน่อย
แล้วกูรู้ว่ามันจะมาเป็นเบคอนไอ้เหี้ย
สุดโต่งกับชิวสุดโต่งอ่ะรวมกันออกมาเป็นแบบสายเดินเดินทางสายกลางก็มีเย็นบ้างแล้วกันบริษัท
ทางตรงไหนก็ไม่คิดเดินแวะนี่ก็บ่นเลยนั่งปุ๊บบ่นปั๊บเลยแซวได้ไหมแซวได้ไหมแซวได้ไหม
เปิดดิเฮ้ยตาโพว่าโมทนามีอาหาร
โตมายังไง
เอ้าโรงเรียนเราสอนมาอย่างดี
จริงปะเนี่ยมึงโรงเรียนเดียวกับกูปะเนี่ยเอ้ยมันเลอะ
เอาอย่างนี้ <laughs> หมูไป
ไอ้เหี้ยมันโดนข้างๆมันโดนข้างๆแล้ว
โอ้ยคือนี่
คือเหี้ยอะไรคือ
เอาไป
เหี้ยด้วยเหรอคือเหี้ยอะไร
มา คุณว่าไงครับผมวันนี้ว่าไงครับ
กินไม่พอครับโดนเพื่อนแย่ง
น้อยใจเหรออันนี้น้อยใจ
กินมันหมี่ไปคำเดียวมาอีกทีเนื้อหมด Talk to my hand
ไม่เคยจริงใจกับใครอยู่แล้วกู
เสียใจว่ะ
เพื่อนคนนี้ผมเคยคิดว่าเขาจะไม่พอกับผม
ไม่แบบพูดเรื่องอาหารได้ไหมไปเฮียอะไรเนี่ยมึงมาปมปมชีวิตเฮียอะไรเนี่ย
โฆษณาโฆษณา โฆษณา
<laughs> อะไรเรามีปมอะไรไหนเล่านี้ไม่เข้าใจ
เป็นยังไงวะ ก็ดูโต๊ะที่นั่งดิ
อ่ะ
ก็กูบอกว่าเออแบบเตี้ยไปมันก็มีตู้วางพื้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็กูชอบ
เว้ย
กูบอกชอบอันนี้เพราะว่าตัวขนาดตัวกู
กูได้ยินเหมือนมันนะ เดี๋ยวไปฟังคลิปเดี๋ยวไปฟังคลิปครับทุกคน ผมมีหลักฐานทุกอย่าง อยู่นึกไม่ออกไอ้เนี่ยนึกไม่ออก